อำเภอบึงสามพันประธานป่าชุมชนอำเภอสามสังพันจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ลำตะเคราะห์ตำบลกันจุดได้รับว่าเป็นผู้กระทำการการสร้างแผ้วถางพื้นที่ป่าชุมชนบ้านลำตะเคราะห์จริงเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าไม้พชา7น้ำร้อนและเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและพัฒนาบึงสามพันเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและประชาชนกรรมการชุมชนในตำบลกันจุร่วมกันตรวจสอบพื้นที่ป่าชุมชนบ้านลำตะเคราะห์หมู่ที่ 4 พบว่ามีการก่อสร้างแผ ว่าถางปรับพื้นที่เป็นวงกว้างเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าพชา7พร้อมเจ้าหน้าที่รับผิดชอบป่าได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจากพิกัดพบว่าภูเขาป่าชุมชนถูกก่อสร้างแผ้วถางโดยเครื่องจักรตรวจสอบพิกัดบริเวณพื้นที่โดยรอบรวม 44 จุดคำนวณพื้นที่ได้
ทางชุมชนเรารู้ไหมว่ามีการ เอารถ แมคโครขึ้นมาทำพื้นที่นี้นานกี่วัน
780 ตารางวาโดยการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ป่าชุมชนชาวบ้านจำนวนกว่า 50 คนพบเห็น
รู้ครับรู้แต่เคยห้ามเขาแล้ว
อ๋อเคยห้ามแล้วใช่ไหม
ใน
ครับเคยห้ามแล้วเคยคุยกันแล้วเขาไม่ฟัง
พื้นที่มีการขุดเจาะน้ำบาดาลและการกระทำพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อ
เขาไม่เชื่อ
ผู้ใหญ่ไม่เชื่อ
ดำเนินการก่อสร้างองค์พระหลวงพองสมบังคัญใหญ่ที่สุดในโลกและมีร่องรอยการก่อสร้างแผ้วถางพื้นที่ป่าชุมชนที่มีต้นไม้ขนาดเล็กขนาดก
ครับเขาบอกว่าเขาเมื่อ 2 วันก่อนเขาประกาศ เครื่องขยายการผ่านเลยเพราะว่า มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะ เป็นคนรับผิดชอบเองมาพูดเดียว
ลางและขนาดใหญ่ถูกทำลายเสียหายตามบริเวณ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
แล้วอย่างนี้มันมีเรื่องเกิดขึ้นแล้วผู้ใหญ่ต้องรับผิดชอบคนเดียวใช่ไหม
โดยรอบมีต้นไม้ล้มอยู่ข้างทางเกิดจากการถูกทำลายแผ้วถางปรับพื้นที่เพื่อทำประโยชน์
มันก็ต้องไปตามขบวนแหละครับ
แล้วรู้ไหมว่าไม้ที่เขาถูกดันแล้วเขาคุยออกไปเนี่ย
การนี้มีชาวบ้านชาวตำบลกันจุหลายหมู่รวมตัวกันคัดค้านลงชื่อ
เอาไปไว้ตรงไหน
นี่แหละสาเหตุที่ผมอยากรู้ว่ามันไปไหน
เพื่อดำเนินการเอาผิดกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4บ้านลำตะเคราะห์บันตำบุญจำพานร่วมกันลงชื่อกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้มอบหนังสือลงนามชื่อไว้แล้วพากันเข้าร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบึงสามพันพนักงานสอบสวนได้
มันไม่ใช่ไม้น้อยๆที่มันหายไปเนี่ย ใช่ไหมครับ มันต้องมีรถขนออกมัน ต้องมีแหมไม้ไม่ใช่จะไปแบกขึ้นรถเลยไม้ลำมาเริ่มมาเต๋อ
ส่วนใหญ่เป็นไม้อะไรบ้างครับ
ลงรายงานประจำวันเกี่ยวกับคดีวันที่ 19 กุมภาพันธ์
ก็ มันก็เป็นไม้ทั่วไปแหละครับอยู่ที่เนี่ยอาจจะมีไม้ต้องห้าม
2567 เวลาประมาณ 4 โมงเศษต่อไปชุมชนตำบล
พวกประดู่แดง
ประดูแดงพวกเนี่ยมะค่าเนี่ย
กันจุจะรอการดำเนินการติด ตามผลการทำงานของเจ้าหน้าที่ต่อไปข้อมูลข่าวภูทับเบิกโพ
น่าจะมีครับ เพราะว่าผมเกิดอยู่ที่นี่ไง
เพราะว่าต้นไม้มันก็ดูแลหนาแน่นเนาะมันไม่
ทวัฒน์ศรีทับทิมศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวี
ครับผมหนาแน่น
ได้เป็นป่าเสื่อมโทรม
เพชรบูรณ์
แต่มันหายไปหมดอ่ะ
รายงาน
กรรมการชุมชนเนี่ยจำนวน2ท่าน หรือจะไปหมดเลยก็ได้จำนวน15ท่านเนี่ย ไปหาผมที่หน่วยลำจังหารไปนั่งคุยกัน นะครับ อาจจะเป็นประมาณสักบ่ายโมงนะครับหาเลือกบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่มีความรู้ในเรื่องของพรบหน่อยไปเป็นผู้กล่าวหานะครับ เป็นผู้กล่าวหาแล้วให้ หาพยานไป2คน ตรงนี้ท่านสามารถ
เขียนมันเป็นรองประธานอยู่
การบุกรุกรถเยอะแยะหมดสร้างเจาะบ่อบาดาลความครบหมดแล้ว
รายชื่อคณะกรรมการอยู่นี่ครับ
ครับ
กรรมการทางฝ่ายชุมชนเนี่ย มาเป็นพยานให้พวกเรา โดยท่านให้ระบุไปเลยว่าใครเป็นผู้ดำเนินการอย่างไร และ
เจาะบ่อ
ถ้าสมมุติว่าเราปิด เราทวงคืนตรงนี้ได้แล้ว
อืม
บ่อตรงนั้นถ้าเราจะดึงน้ำมาใช้ ในเรื่องของป่าไม้เราป่าชุมชนเรา
ครับ ครับก็ต้องมา ดูว่าสิ่งที่ มันเป็นความไม่พึงพอใจนั้นเราจะ ได้รับฟังคำอธิบายอย่างไรนะครับในส่วนของ
มาชำนาญงานนะครับ ประจำอยู่ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่พช7น้ำร้อนทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่านะครับ และก็พื้นที่บริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยพช7ที่น้ำร้อน ลำจังหันนี้จริงแล้วเนี่ยคณะกรรมการป่าชุมชนเนี่ยมีความสำคัญมาก เนื่องจากว่าถูกแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการป่าชุมชนเพื่อดูแลพื้นที่ป่าตรงนี้ จริงๆในการปฏิบัติเนี่ย คณะกรรมการป่าชุมชนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ป่าชุมชนจริงๆแล้วก็ วันนี้ผมก็จะเข้ามาดูพื้นที่ด้วยตัวเอง และก็จะ ขอเอามาดูความชัดเจนว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อะไร และเราจะดำเนินการต่อไปยังไงโดยสรุปแล้วผมได้อ่านครับ2 วันแล้ว แล้วก็พอดีติดภารกิจก็ไม่ได้เข้ามาทันทีก็เลยให้หน่วยรับจังหันเข้ามาตรวจสอบดูแลพื้นที่ก่อน แล้วก็ได้เห็นว่าการที่ มีการบุกรุกซึ่งบริเวณพื้นที่เป็นพี่เลี้ยง เราเป็นแค่เพียงพี่เลี้ยงนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เราดำเนินคดีก็ได้ แต่ ในจำนวนของคณะกรรมการป่าชุมชนเนี่ยจะต้องมี บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือ1 หรือ 2ท่านมาเป็นพยานให้เรา
เจ้าหน้าที่ป่าชุมชนดำเนินการเองจะทำยังไงครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเป็นผู้ทำบันทึก ประมาณไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ อยากให้ไป ร่วมดำเนินทำคดีด้วยกันที่ หน่วยรับจังหันนะครับเพื่อที่ว่า